นักข่าวเรารับการร้องเรียนจากชาวบ้านและคนขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าปากซอยกรุงเทพนนท์12 ทะลุประชาชื่น 8 แถวบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีสุนัขจร ถูกคนใจร้าย ใช้มีดแทงก้น 6 แผล ภาพระวังให้เอ็งเบลอนิดนึง ไม่ก็ทำเป็นจอเล็ก ไอ้แพลตฟอร์มคุณธรรมเพิ่งกลับมา เดี๋ยวก็จะโดนอีกนี่ สุนัขจรถูกคนใจร้ายใช้มีดแทงก้น 6 แผลบาดเจ็บสาหัส ปัสสาวะทางอวัยวะเพศไม่ได้ต้องปัสสาวะออกมาทางบาดแผลที่มีเลือดสดๆทุกครั้ง ตอนที่ร้องเนี่ยบอกนอนหลบอยู่ใต้โซฟาในโซฟาด้วยความหวาดกลัวอยู่หน้าวินใช่ไหม นักข่าวเราลงไปดูปรากฏว่าเป็นหมาไทยชื่อยักษ์สีน้ำตาลดำอายุสัก5 ปี
มีบาดแผลถูกมีดแทงที่ก้น6 แห่งนับดูมันเกือบ10 แผลนะคะมันนอนหลบอยู่ในโซฟาชาวบ้านกับคนขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องช่วยกันยกโซฟาขึ้นมาก็พบว่าเจ้ายักษ์เนี่ยมันซุกอยู่ในซอกขาดของโซฟาด้วยความหวาดกลัวมีคุณจุ๊บเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อาสาช่วยเหลือหมาแมวเอาอุปกรณ์พวกยาล้างแผลยาใส่แผลเนี่ยมาล้างทำความสะอาดให้กับเจ้ายักษ์ก่อนแล้วทุกคนก็พูดถึงความใจร้ายของคนที่ทำเจ้ายักษ์แบบนี้ค่ะ ดูวงจรปิดปากซอยกรุงเทพนนท์12 ตอน 4 ทุ่ม 21 นาที 28 เมษายน เห็นเจ้ายักษ์ยืนอยู่หน้าปากซอย แล้วคนก่อเหตุอะค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว ประมาณว่าจอดเห็นหมาแล้วโวยวาย พอหมาเห็นคนหมาก็วิ่งไปหลบอยู่ใต้ท้องรถ คนที่เห็นเหตุการณ์เหมือนกับพยายามถามว่าไปทำหมามันทำไม แล้วได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุเนี่ยพูดประมาณว่าก็หมามันไปขี้ไปเยี่ยวหน้าบ้านผมแล้วมันก็ไปกัดเด็กแถวนั้นพี่ต้องเข้าใจด้วยมันกัดเด็กคนอื่นแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอย
นี่ไหนดูมีภาพไหมไหนดูซิ
กาตา กาตา
นี่ คือตอน 4 ทุ่ม 23 นาที คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากในซอยด้วยความเร็วเบียดเอียดเลย และได้ยินเสียงหมาร้อง ชาวบ้านไปคิดว่าขี่รถชนหมาจริงๆ กลายเป็นว่า
เอาเหล็กปลายแหลมอะค่ะ ไปแทงก้นหมาหลายแผลเลย คือ
เรามาให้ดูหรอก ก่อนที่คนก่อเหตุเอาเหล็กปลายแหลมมาแทงก้นหมาเหมือนกับไม่พอใจใครเป็นเจ้าของหมาใช่ไหม ไม่มีใครรับใช่ไหมป้าหรือเปล่า
ค่ะ
ก่อเหตุเอาเหล็กปลายแหลมแทงก้นหมาหลายแผล
คือในวงจรปิดเนี่ยจะไม่ได้เห็นจังหวะแทงนะคะ แต่จะเห็นจังหวะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าปากซอย แล้วก็ส่งเสียงโวยวายดังลั่นถามละแวกนั้นทั้งหมดว่าใครเป็นเจ้าของหมา
อย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ป้าเพนเจ้าของร้านของชำแล้วก็เป็นเจ้าของวงจรปิดเล่าว่าเหตุการณ์ 28 เมษายนกลางคืน
ได้ยินเสียงเจ้ายักษ์มันร้องด้วยความเจ็บปวด ก็เลยออกมาดูเห็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอามีดจ้วงแทงเจ้ายักษ์
ก็เลยตะโกนไปว่า
ไปทำหมามันทำไม มันไปทำอะไรให้
ชายสองคนมองด้วยสีหน้าโกรธเคืองพูดใส่ตนว่าเป็นเจ้าของหมาหรือเปล่า
พอบอกไม่ใช่เขาก็บอกเอางั้นก็ไม่ต้องมายุ่ง ซึ่งป้าเพนบอกก็รู้สึกหวาดกลัว
คนแทงอ่ะขับรถมอไซค์มาสองคนค่ะ อีกคนนึงคนแทงเนี่ยเลี้ยวไปทางเซเว่นนะคะเหมือนไปไล่หมามาค่ะ แล้วหมามันก็วิ่งมาเข้าใต้ท้องรถอะค่ะพอมันไปเห็นว่าหมาอยู่มุดใต้ท้องรถนะคะ มันก็ก้มไปอ่ะแทงกระหน่ำเลยค่ะ หลายแผลค่ะโอ้โหเห็นแล้ว ไม่ไหวจริงๆอะค่ะคนดูเยอะค่ะ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม เพราะว่าเหมือนคนเมายาค่ะ เหมือนคนไม่มีสติอะเห็นแล้วแบบโอ้โหเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีเต็มเลยอะเรารับไม่ได้อะค่ะ ตรงเนี้ย ไม่ดุอะค่ะ มันก็เป็นตามภาษาของหมาค่ะ หมาซึ่งไม่มีเจ้าของอะค่ะ ใครเห็นก็เมตตา ไม่ได้ดุอะไรอะก็มีขับรถขับอะไรมั่ง แต่ก็ยังไม่ได้กัดใครนะคะ โอ้โห ฝากถึงนะคะ ถ้าคุณนิสัยแบบนี้คุณก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ คุณต้องไปอยู่วัดหรือว่าอยู่ป่าช้าอย่างเดียวเลยค่ะ
ที่ก๋องอายุ 49 ปีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ก็เล่าเหตุการณ์ว่าเห็นเลยผู้ชายใช้มีดไล่แทงเจ้ายักษ์จนวิ่งเข้าไปหลบใต้ท้องรถเลือดไหลบาดเจ็บ ก็ตะโกนบอกไป เหมือนกันนั่นแหละมันไปทำอะไรให้หรือเปล่าชายคนนั้นบอกเป็นเจ้าของสุนัขเหรอ พอบอกว่าไม่ใช่เขาก็สวนบอกว่าถ้าเป็นเจ้าของจะแทงเจ้าของด้วย แทงเจ้าของหมาตายสบายใจกว่าแทงหมาตายมันเรื่องเล็ก
ยินเสียงคนวิ่งเอะอะโวยวายอ่ะ ผมก็มองไปก็เห็นแทงจิ้มจิ้มอยู่ท้ายรถน่ะ แล้วเอ๊ะอะไรวะทำไมมันแทงอะไร ทีเนี้ย เห็นน้องชายผมบอกว่ามันแทงหมาแทงไอ้ยักษ์ผมมองไปแล้วเห็นมีดแล้ว เห็นมีดมันกำลังจิ้มจิ้มผมว่าเฮ้ยน้องมันทำอะไรเนี่ยมันบอกว่า มันจะฆ่าหมาใครเป็นเจ้าของ ผมอยากแทงเจ้าของแทงง่ายกว่าฆ่าคนตายง่ายกว่าฆ่าหมา น้องพอแล้วไม่ได้พี่ก็รับไม่ได้ ไม่รู้จักครับ ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ
ท่านผู้ชม คือ มันจะเป็นหมาจรอะไรก็ตามทีวิธีการจัดการต้องไม่ใช่วิธีนี้ไง
อืมค่ะ
เราเข้าใจนะ ปัญหาก็คือมีคนที่คอยให้อาหารมันอันนี้ก็จะถูกตั้งคำถามอยู่เหมือนกันก็คือป้าเจ๊ไก่ใช่ไหม
เจ๊ไก่ค่ะคุณจรินทิพย์
คอยให้อาหารเจ้ายักษ์บอก โกรธมาก ติดต่อไปที่มูลนิธิอาสาดูแลหมาแมวให้เขามาล้างแผลใส่ยา เพราะมันถูกทำร้ายมาตั้งแต่คืนวันที่28
แล้วมันก็นอนนิ่งหลบอยู่แต่ใต้โซฟาไม่ออกมาเลยอะค่ะ
นั่นน่ะพี่กลับบ้านไวแล้วมีคนอ่ะโทรหาพี่ว่าเจ้ายักษ์อ่ะโดนแทงแต่พี่ไม่ได้รับโทรศัพท์พี่มารู้ข่าวตอนเช้าพอพี่มาพี่เห็นสภาพเจ้ายักษ์พี่ก็สงสารมากและเห็นบาดแผลแล้วแบบ โมโหคนที่ทำร้ายเจ้ายักษ์อ่ะอย่างมากเลย
นี่ขณะที่ท่านผู้ชม กลุ่มชาวบ้านหลายสิบคนในซอย นี่จะเป็นเสียงของชาวบ้านแล้ว ในซอยจุดเกิดเหตุพอรู้ข่าว พานักข่าวไปที่บ้านของนายสายป่าน ชื่อสายป่าน คนที่ถูกระบุว่าเป็นคนทำร้ายสุนัขที่ชื่อยักษ์ที่อยู่ท้ายซอย คุณสายป่านไม่อยู่บ้านมีกุญแจคล้องไว้ที่ประตู ตะโกนเรียกแล้วไม่มีใครออกมาคาดว่าคงหลบออกไปก่อนชาวบ้านจะเดินทางกลับมาถึง นี่ฮะท่านผู้ชม ทางชาวบ้านเนี่ยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับนายสายป่าน ขณะที่เพจฟ้าให้ทีวีเผยแพร่ภาพแผ่นเอ็กซเรย์น้องไบรท์
ก็คือถูกแทงเข้าไปในเกือบ10แผลนะคะ แล้วอาการล่าสุดของมันก็คือเสียเลือดมากต้องย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์เลิศอานันท์ที่ปทุมธานีคลอง4
แล้วก็มีคลิปที่มันรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์เลิศอานันต์แต่ไม่ได้บาดแผลเนี่ยท่านผู้ชมเวอะหวาก
คือ ฉี่มันนะคะมันจะเล็ดออกมาตลอดเวลา
แต่
มันไม่ได้ออกจากท่อปัสสาวะนะคะคือมันไหลออกมาจากแผล แล้วก็มีเลือดออกมาด้วย
นี่
ลักษณะก็คือเหมือนกับถูกแทงไปโดนท่อปัสสาวะมันด้วยอะค่ะ กลายเป็นฉี่มันออกทางนี้
คือมันมีวิธีการจัดการอย่างอื่นโกรธเนี่ยเข้าใจได้แต่วิธีการจัดการอย่างอื่น สัตวแพทย์เจ้าของคลินิกเอ็กซเรย์ตรวจเลือดก็ปรากฏว่าเกล็ดเลือดกับค่าเลือดต่ำมาก ก็เลยต้องไปซื้อเลือดจากธนาคารเลือดของสุนัขมาช่วยเจ้ายักษ์และดูแลพักฟื้นนานกว่า2 สัปดาห์ก่อนนะถึงจะดูว่าจะผ่าตัดยังไง เมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้ว วางแผนไว้ว่าจะผ่าตัดท่อปัสสาวะของเจ้ายักษ์ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
คือต้อง ค่ะ
เบื้องต้นนะ น่าจะหลักแสนนะ หมายถึงมันต้องมีกรณีค่าผ่าตัดซื้อเลือดจากธนาคารเลือดดูแลพักฟื้นอีก ขณะที่คุณสิรินทิพย์กับสามีซึ่งคอยให้น้ำเจ้ายักษ์ อย่างที่บอกยืนยันว่าจะเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุคือนายสายป่าน เพราะสาเหตุเนี่ยก็เพียงแค่
ไปฉี่ใส่ล้อรถของนายสายป่านนะคะเขาก็เลยโกรธแค้นไม่พอใจเอามีดมาแทงกันขนาดนี้
แล้วก่อนหน้าเนี่ยถึงขนาดคือเอาไม้หน้าสามตีแมวตายคาที่มาแล้ว
ดังนั้นยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุดนะคะ
อ่ะท่านผู้ชม เรื่องราวในสังคม เห็นแล้วก็สงสาร อันนี้ตกลง TikTok ยังอยู่ไหม แพลตฟอร์มคุณธรรม น้อง พี่เห็นเลยว่าภาพนี้น้องคิดว่ามันโหดไหม เดี๋ยวให้น้องดู ดูไหนวะ
น่าสงสารมันจริงๆ
ดูหน้ามันสิ ฮะ อยู่ไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องดูอะไร
คุณผู้ชมบอกแค่ตีมันก็กลัวแทบตายแล้ว
น้อง ไอ้นี่ลง TikTok ไม่โดนแบน เน็ต
ว้าย โหดร้ายมาก
ยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้คนดูตั้ง 2-3 แสน
เมื่อวานนี้พี่เปิดมันมาเป็นไง เป็นไง แพลตฟอร์มคุณธรรม
คุณผู้ชมให้บรรยายได้ไหมคะ
ถ้าลองเผยไปออกหน้าจอผมปลิวทันที
บรรยายให้คุณผู้ชมฟังไหมคะมันเป็นคลิปอะไร มันเป็นกระทะค่ะคุณผู้ชมตั้งไฟ
ใส่น้ำมันตั้งไฟร้อนๆน้ำมันเดือดเลย
ร้อนๆเลยเสร็จแล้วก็โยนปลาที่เป็นๆน่ะลงไปปลามันก็ดิ้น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  พอน้ำมันมันร้อนมากอะ
แล้วดูเพลงประกอบแบบซึ้ง
แบบเสียงเพลงเป่าปาก ผิวปากอะ
นี่
วิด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  ชิล โอ้โหโหดมากอันนี้โหดมาก
แพลตฟอร์มคุณธรรม
ไม่ปลิวคนดู 2-3 แสนนะคะ
นี่ไงมีปัญหาอะไรกับกูเนี่ยโอ้ยโทษ
อุ้ย
ฮะ นี่
โอ้ตายแล้ว
จะเป็นสารคดีเพื่อชีวิตนี่มันได้ไหม
หรือเขาเข้าใจว่าปลามันดีด อยู่ในน้ำคะ นี่มันน้ำมันนะน้ำมันร้อนๆน่ะ
ฮะ
อันนี้คุณผู้ชมเคยดูคลิปนี้ ปลาหมอใช่ไหมคลิปปลาหมอ
ไม่รู้ปลาอะไรแล้วนั่นน่ะ น้องดูสิเพลง
อันนี้โหดร้ายมาก
ดูแบบ ชิลๆโลกสวยอ่ะ
อันนี้โหดมาก
เป็นไง
คุณผู้ชม TikTok มันคิดว่ากำลังทำกับข้าวอยู่มั้ง
ปลาลงไปดิ้นแบบในน้ำมันเนี่ยนะ
โหดอ่ะ
<laughs> ยังอยู่ใช่ไหม
คลิปปลาหมอแน่ๆแสดงว่าคุณผู้ชมหลายท่านเคยดูถูกไหมคะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เลือดเย็นจริง
น้องว่าโหดไหม
โหดมาก เราโดนน้ำมันกระเด็นใส่จิ๊ดเดียวอะค่ะเรายังโอ้โหแสบร้อนเลย
จะกินปลาก็หาวิธีให้มันตายก่อนน็อกน้ำเย็นเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด ใช่ไหม เป็นยังไง จะเอาแบบพวกมังกรไหมพี่จะหามาให้
ที่มัน
แดกออกกินแพะเป็นตัวๆเลยเนี่ย ขนาดปากเนี่ยผัวแพะหยุงนอกแอะแอะแอะ ไม่เปลวไว้ให้
เข้าใจเป็นสารคดีสัตว์โลกไง <laughs>
<laughs>
เออ
ไหน ช่องอื่นเขาไม่เห็นอ่อนไหวอย่างของพี่ยุทธเลยนั่นน่ะสิ หน้าผมอ่อนไหวมากหรือยังไง
หรือว่าพอโดนเข้าไปทิ้งแล้วก็เลยเป็น watch list ถูกจับตาเป็นพิเศษเลยคะ
ว่า ว่ากันต่อท่านผู้ชม